สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล2ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับเราซืออีกแล้วใช่ไหมคะถ้ามาเจอกับเราซือเราก็ต้องมาเรียนวิชาภาษาจีนกันนะคะ เด็กๆนักเรียนอยากเรียนภาษาจีนกันไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วใครยังไม่ส่งงานเราซือถ่ายคลิปส่งมาด้วยนะคะ สำหรับใครที่ส่งมาแล้วเก่งมากๆเลยค่ะ ออกเสียงกันเก่งมากๆเลยวันนี้นะคะเราซื้อมีคำศัพท์มาฝากนักเรียนอีกแล้วค่ะคำศัพท์วันนี้เราซื้อมีคำศัพท์มาให้3คำค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าเราซื้อเอาคำอะไรมาฝากนักเรียนนะ คำที่1ค่ะคำนี้ค่ะ นี่รูปอะไรเอ่ย รูปพัดลมนะคะพัดลมภาษาจีนพูดว่าเตี้ยนซ่าน เตี้ยนซ่าน เตี้ยนซ่านแปลว่าพัดลมนะคะเราซื้อเชื่อว่าในบ้านนักเรียนต้องมีพัดลมแน่ๆเลยค่ะ อันนี้ค่ะคำศัพท์ต่อไปนะคะรูปนี้เป็นรูปกระป๋องนะคะกระป๋องภาษาจีนพูดว่าทิงจวง ทิงจวงแปลว่ากระป๋องนะคะ ต่อไปค่ะ คำหนึ่งค่ะคำนี้ค่ะ นักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรคะ เด็กผู้ชายใช่ไหมคะเด็กผู้ชายภาษาจีนพูดว่าหนาน หนานแปลว่าผู้ชายค่ะทีนี้เหล่าซืออยากให้นักเรียนออกเสียงตามเหล่าซือนะคะกับคำศัพท์เมื่อกี้ที่ได้เหล่าซือได้พูดไปนะคะมาดูเลยคำแรกค่ะ คำแรกเมื่อกี้คำว่าอะไรนะคะ พัดลมใช่ไหมคะอันวันนี้พัดลมของเราซื้อเป็นสีแดงนะคะของบ้านนักเรียนมีสีอะไรคะ โอ้โหมีหลายสีเลยใช่ไหมคะวันนี้พัดลมของเราซื้อสีแดงนะคะพัดลมพูดว่าเตี้ยนซ่าน เตี้ยนซ่าน เกินหัวตุ้ยเสียอ่านตามเราซื้อนะคะเตี้ยนซ่าน เก่งมากๆเลยค่ะเตี้ยนซ่านแปลว่าพัดลมนะคะ คำต่อไปค่ะออกเสียงตามเราซื้อเหมือนเดิมเลยค่ะคำนี้ค่ะทิงจวง ทิงจวง ทิงจวงแปลว่ากระป๋องนะคะออกเสียงตามเราซื้อค่ะทิงจวง เก่งมากๆเลยค่ะทิงจวงแปลว่ากระป๋องค่ะคำต่อไปค่ะคำนี้ค่ะ หนาน หนานออกเสียงตามเราซื้อนะคะ หนาน แปลว่าผู้ชายค่ะเก่งมากๆเลย ทีนี้เราได้รู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ3คำวันนี้เราซื้อมีการบ้านอีกแล้วค่ะการบ้านก็เหมือนเดิมเลยค่ะให้นักเรียนอัดคลิปแล้วก็ส่งมาให้เราซื้อส่วนอัดคลิปคำไหนนั้น เอาคำว่าพัดลมกับกระป๋องดีไหมคะ พัดลมเมื่อกี้เราพูดว่าอะไรนะคะนักเรียน คำนี้ค่ะ เตี้ยนซ่าน เตี้ยนซ่านแปลว่าพัดลมนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่จะให้เป็นการบ้านนะคะคำนี้ค่ะ คำว่ากระป๋องค่ะ ทิงจวง ทิงจวง กระป๋องนะคะ ทีนี้เป็นภาษาไทยค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย มีภาษาไทยด้วยนะคะ ผู้ปกครองนะคะ อ่านที่เป็นภาษาไทยให้บุตรหลานหรือว่าให้บุตรหลานของท่านน่ะฟังได้นะคะ จะได้ออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ อันนี้คือคำว่าพัดลมค่ะ พัดลมภาษาจีนพูดว่าเตี้ยนซ่าน เตี้ยนซ่าน แปลว่าพัดลมค่ะ คำต่อไปนะคะ ที่ต้องอ่านเป็นการบ้านนะคำนี้ค่ะ ทิงจวง ทิงจวง แปลว่ากระป๋องนะคะ เวลานักเรียนนะคะ อัดคลิปแล้วก็พูดเนี่ยนักเรียนพูดแบบนี้ค่ะ เตี้ยนซ่าน พัดลม ทิงจวง กระป๋อง อีกครั้งหนึ่งนะคะ เตี้ยนซ่าน พัดลม ทิงจวง กระป๋อง อีกครั้งหนึ่งค่ะ เตี้ยนซ่าน พัดลม ทิงจวง กระป๋องค่ะ ถ้านักเรียนเนี่ยดูคลิปเราซื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็อัดคลิปที่พูดเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ที่เป็นพัดลมกับกระป๋องนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของเราซื้อนะคะ เราซื้อจะได้เช็คงานให้นะคะส่วนคนที่ยังไม่ได้ทำการบ้านครั้งที่แล้ว อัดคลิปถ่ายมาส่งเราซื้อด้วยนะคะ ส่งมาให้เราซื้อด้วย สำหรับวันนี้นะคะ คลิปการสอนของ ภาษาจีนของเราซื้อเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกับเราซื้อใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ